คลิปนี้ผมจะมาลงรายละเอียดสูตรกับวิธีทำเค้กส้มจากคลิปที่แล้ว ใครยังไม่รู้ที่มาของเมนูนี้ก็กดไปดูก่อนได้นะครับ เรามาเริ่มจากเลือกส้มสวยๆมา1ลูก แล้วสไลด์หนาประมาณครึ่งเซน สำหรับสูตรนี้เราจะใช้ส้มแมนดารินที่มีเปลือกบาง เพราะว่าเวลาเราไปเชื่อมทั้งชิ้นเนี่ย มันจะไม่ขมเหมือนส้มเปลือกหนา จากนั้นเราก็เอาส้มที่เราสไลด์ไว้มาลวกในน้ำเดือด1นาที แล้วก็แช่น้ำแข็งให้เย็นลง ผสมน้ำเปล่ากับน้ำตาลในหม้อปากกว้าง แล้วตั้งไฟ คนให้น้ำตาลละลายเข้ากัน พอน้ำตาลเดือดเราก็ใส่ชิ้นส้มลงไปในหม้อ ตั้งไฟเบาๆเป็นเวลาประมาณ 90 นาที โดยที่เราคอยกลับชิ้นส้มทุกๆ 30 นาทีนะครับ เตรียมพิมพ์เค้กโดยการรองกระดาษไขที่ก้นและขอบของพิมพ์ ระหว่างที่เรารอส้มเชื่อม เราก็มาทำส่วนผสมของตัวเค้ก โดยเริ่มจากการขูดผิวส้ม2ลูกที่เหลือ หลังจากขูดเปลือกหมดแล้วก็เอาส้มไปคั้นน้ำเพื่อใส่ในส่วนผสม ใส่เปลือกส้มครึ่งหนึ่งของที่ขูดไว้ผสมเข้ากับน้ำตาลทราย แล้วใช้มือขยี้ให้เข้ากันเพื่อไม่ให้เปลือกส้มเกาะเป็นก้อนเวลาเราตีรวมกับส่วนผสมอื่นๆ ตีน้ำตาลที่มีเปลือกส้มกับเนยจนฟู ใส่ไข่ทีละฟองตีให้เข้ากัน ใส่น้ำส้มแล้วตีให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่แป้งผงฟูและเบกกิ้งโซดาที่เราร่อนรวมกันไว้ ตีให้ส่วนผสมเข้ากัน สุดท้ายก็ใส่บัตเตอร์มิลค์แล้วก็ตีให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ อบเค้กที่ไฟ 180 องศาประมาณ 45 นาที หลังจาก 45 นาทีเราก็ใช้ไม้จิ้มตรงกลางของเค้กเพื่อให้แน่ใจว่าเค้กสุกทั่วทั้งชิ้นนะครับ หลังจากเชื่อมส้มครบ 90 นาที เนื้อส้มควรจะนิ่มและใสทั้งชิ้น จากนั้นเราก็เอามาพักบนตะแกรงให้มันเย็นตัวลง หลังจากอบเค้กเสร็จแล้วเราก็คว่ำเค้กลงบนตะแกรงแล้วพักไว้จนเย็น ผมใช้มีดหั่นหน้าเค้กส่วนที่นูนออก เพื่อที่จะกลับด้านเค้กใช้ด้านเรียบเป็นหน้าสำหรับเทเกลส นำเปลือกส้มที่เราแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งจากตอนแรกมาใส่ในส่วนผสมของเกลส ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วใช้ตะกร้อตีจนเนียน เทเกลสให้เคลือบหน้าเค้กทั้งชิ้น จากนั้นก็เอาส้มเชื่อมที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาตกแต่งหน้าเค้กให้ทั่ว หลังจากเราแต่งเค้กเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาเค้กเข้าตู้เย็นสักชั่วโมงหนึ่งก่อนที่จะเริ่มหั่นนะครับ เพื่อให้เกรสกับส้มเนี่ยมันเซ็ตตัวดี ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเค้กส้มที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงสูตรและวิธีทำในข้อความด้านล่างสำหรับใครที่อยากจะลองทำตาม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกของซีรีส์เมนูทะลุจอ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้กดกันท้ายคลิปและในข้อความด้านล่างนะครับ กดไลค์และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆ รอติดตามกันว่าคราวหน้าเราจะมาทำเมนูจากหนังหรือซีรีส์เรื่องอะไรกัน ขอบคุณมากครับ